ระบบหลังบ้านจะดูแลยากแค่ไหนกันเชียว ลองเจอ service หลักร้อย server หลักพัน คนใช้หลักล้าน จะดูแลให้ดีผมว่าไม่ง่ายนะครับ วันนี้ Tech Monday กับผมรุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุลเราจะมาคุยกันกับการบริหารงานหลังบ้านขนาดใหญ่มหึมาของ Grab กับคุณธนันท์ เฉลิมสินสุวรรณ Engineering Manager Deployment Automation จาก Grab Taxi Holding งานเบื้องหลังกับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในตอนนี้ครับ
TechMondayPodcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า
สวัสดีครับเทอร์โบยินดีต้อนรับสู่ Tech Monday นะครับ
สวัสดีครับพี่แม็ก
ครับโอเคเทอร์โบพอจะแนะนำตัวเองแบบสั้นๆให้ท่านผู้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับก็ชื่อเทอร์โบครับปัจจุบันเป็นEngineering Manager อยู่ที่ Grab ดูแลงานส่วนของDeployment Automation ก็คือเป็นทีมงานที่สร้าง tool สำหรับให้ วิศวกรภายใน Grab เนี่ยสามารถ deploy ตัวแอปพลิเคชันเวอร์ชันใหม่ๆขึ้นสู่ staging และ production ได้ครับ
โอเคอ่ะงั้นก่อนจะเข้าเรื่องอยากจะให้เทอร์โบช่วยจะปูพื้นเปิดเป็นพื้นฐานให้ฟังหน่อยครับว่า concept ของเจ้า Continuous Delivery หรือว่า CD เนี่ยมันคืออะไรครับ
ครับก็ตัว Continuous Delivery เนี่ย โดยหลักการแล้วก็คือการ automate งาน deliver ทั้งหลายครับก็คือเหมือนกับว่า สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราจะ deploy application เวอร์ชันใหม่ๆขึ้น staging หรือ production เนี่ย ตัวเราเนี่ยต้อง มี engineer มานั่งอัปโหลดขึ้น FTP SSH เข้าไป run installation script หรือ run พิมพ์ run ของเราเองแล้วก็ deploy เปิดพอร์ตอะไรพวกนี้ ตัวงานของ continuous delivery เราจะ
ครับ
automate ตรงนั้นด้วยการ มี commit merge เข้า master ปุ๊บเราก็จะมีสร้าง pipeline ขึ้นมา แล้วก็ทำงานการ deploy ตรงนี้แทนมนุษย์หมดเลยโดยที่ มนุษย์แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับผม
หรือโดยสรุปก็คือเอางานที่มนุษย์เคยทำนี่แหละเอาไปให้ machine ทำเนาะจะเป็นเรื่องของการหลังบ้านของงาน coding ถูกไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับก็หลักการคล้ายๆกับการเป็นนักบินนะครับมนุษย์ไม่ต้องทำอะไรแค่มาช่วยแก้ไขเวลามีปัญหาก็พอแล้วครับ
ครับแต่จริงๆจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ในวงการเนี่ยมันจะมี keyword อีกตัวหนึ่งที่มันคล้ายๆกันชื่อว่า continuous integration เนาะหรือว่า CI ไอ้เจ้า CI เนี่ยกับ CD นี่มันต่างกันอย่างไรครับ
CI นี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นต้นน้ำของ CD ครับ CI ก็คือสมมติว่า
อืม
เราเป็น developer คนหนึ่งเรา สร้างฟีเจอร์ขึ้นมา commit เปิด commit เปิด pull request เข้าไปปุ๊บ ตัว CI เนี่ยจะเอาตัว change ของเราเนี่ย ไป test ไป build โดยอัตโนมัติ แล้วก็มาบอกเราว่าโอเค build นี้ผ่านไม่ผ่าน มันก็คือส่วนที่เกิดขึ้นก่อนการ merge เข้า master นะครับในขณะที่ CD คือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการ merge เข้า master ครับผม ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยกันครับ
อืมครับก็จริงๆจริงๆก็มาควบคู่กันเนอะเราตรวจเช็คโค้ดแล้วก็เอาโค้ดไป deploy จริงๆปกติผมก็จะใช้ tool ง่ายๆพวกCircle CI หรือว่า GitHub Action อะไรเงี้ยทำงานพวกนี้นะครับแต่ทีนี้ของ Grab เนี่ยน่าจะยิ่งใหญ่พอสมควรเพราะว่า Grab มี service เยอะเยอะมากๆทีนี้เพื่อให้เห็นภาพนิดนึงตอนนี้ Grab เนี่ยให้บริการ service อะไรบ้างครับตะโบ
ก็ปัจจุบันก็หลักๆก็จะมีตัว mobility ครับ ก็คือ Grab Taxi Grab Bike แล้วก็ delivery ก็คือ
อืม
Grab Food หรือ Grab Express
อืม
แล้วก็มี สายทาง financial ก็คือ Grab Pay หรือ Grab Insure Grab Bank ครับผม
อืม
แล้วก็มีอื่นๆมากมายครับ
ตอนนี้ไอ้เจ้าตัว service ต่างๆตอนเนี้ยรวม service ทั้งหมดเนี่ย คนใช้ต่อเดือน ประมาณเท่าไหร่
เป็น <laughs> ตัวเลขทางธุรกิจครับบอกไม่ได้
เอาเหรอหลักล้านได้ไหมน่าจะเกินอ่ะหลักล้านเนาะ
นะครับ ใช่ครับก็หลักล้าน ก็หลักหลายล้านนะครับ
หลักล้านจะทำเซิร์ฟเวอร์ให้มา handle ตรง ข้อมูลพวกนี้เนี่ย ตอนนี้เรามีเซิร์ฟเวอร์จำนวนเท่าไหร่ครับกระบอก
ก็เท่าที่เช็คมาล่าสุดก็อยู่ที่ประมาณ6,000 ถึง 7,000 ตัวครับ ใน
6,000 ถึง
space
7,000 ตัวโอ
ที่ผม ใน space ที่ผมรู้จักแต่น่าจะมีเพิ่มอีกครับ
้ เอาแค่ที่เรารู้จักแค่ก็6-7 พันตัวไปแล้วนะคราวนี้ภายใต้ service ที่มันแตกต่างกัน มีบริการมากมายเนี่ยครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เยอะแยะแล้วก็รวมถึงคนใช้ที่มีเป็นหลักล้านหลายล้านหลายล้านคนเลยเนี่ย จะทำยังไงที่ทำให้บริการพวกนี้ มันราบรื่นได้ครับ
ก็ก่อนอื่นเลยครับ เราก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า quality engineering mindset ก็คือ มันเป็นหลักการและ principle ของ การบริหารงาน development นะครับ ว่าแบบโอเค คุณจะออกฟีเจอร์อะไรสักอย่างเนี่ย คุณมี test coverage ที่ดีพอหรือยัง คุณมี checklist เช็คว่าโอเค ทุกอย่างคุณพร้อมแล้วหรือยัง คุณมี ทีมงาน on call คุณมี monitoring มี alert set up ไว้หรือยังสำหรับฟีเจอร์นี้ service นี้ครับผม อันนี้คือส่วนหนึ่ง
อืม อืม
แล้วส่วนที่สองเราก็จะมาพูดถึงการ deploy แล้วบ้าง สมมติว่า เราจะ deploy ฟีเจอร์ใหม่ฟีเจอร์หนึ่งแต่เราไม่รู้ว่าแบบโอเค มันจะ ทำงานยังไงเมื่อเจอกับผู้ใช้นับล้านแบบนี้ แล้วก็จะมี
อืม
การ deployment ที่เรียกว่า canary ก็คือสมมติว่าตัว service นี้มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ 40 ตัว 50 ตัว เราลอง deploy ลงไปก่อน
อืม
2 ตัว 3 ตัว แล้วก็ดู
อืม
monitor ดู metric จากเซิร์ฟเวอร์ 2-3 ตัวนั้นว่าโอเค มีปัญหาไหม ถ้ามีเรา rollback ได้เลยเราก็ rollback ได้เลยโดยที่
อืม
มันก็จะกระทบกับผู้ใช้แค่ประมาณ 4-5% ของทั้งหมดครับผม
ครับ
ครับ แล้วก็ นอกจากนี้เราก็ยังมีการทดลองกับrolling deployment คือแทนที่จะเริ่มน้อยๆแล้ว เอาทีละเยอะๆเลย ก็คือแบบ 10% 20% 30% ไปเรื่อยๆ จนครบ 100% ก็มีครับผม
อืม อืม
รวมถึง Blue Green ด้วยก็กำลังทดลองอยู่ครับ
ครับ เอ้ blue green กับ canary ต่างกันยังไงจริงๆจริงๆผมเคยถามแขกไปสักคนนั้นผมลืม
อันนี้ก็
<laughs> blue green กับ canary ต่างกันยังไงนะครับ
ครับก็คือสำหรับ Canary เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าโอเค เรามีเซิร์ฟเวอร์อยู่ 50 ตัว เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่แค่
อืม
2-3 ตัวเนี่ยให้เป็นเวอร์ชันใหม่ก่อนแล้วมอนิเตอร์ ถ้ามีปัญหาเราก็ rollback 2-3 ตัวนั้น แต่ก็ระหว่างนั้นก็คือ มันก็จะมีผู้ใช้ได้รับผลกระทบไปแล้ว 4-5% ที่ traffic ของเขาโดนส่งเข้ามา 2-3 ตัวนั้นนะครับ ในขณะที่ Blue Green Deployment เนี่ยสมมติว่าเรามี 50 ตัว เราเรียก 50 ตัวนี้ว่า Blue พอเราทำการ deployment ปุ๊บ เราสร้างเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาอีก 50 ตัวชื่อ Green แล้วก็ ส่ง traffic จาก Blue มาหา Green เลย ในกรณีแบบนี้ถ้าเกิดว่าตัวเวอร์ชันใหม่มีปัญหาปุ๊บ สิ่งที่เราทำก็แค่เรา กดสวิตช์ตัด Green ทิ้ง แล้วทุกอย่างก็กลับมาที่ Blue เหมือนเดิม ก็คือถ้า
อ๋อ
response time จะสั้นกว่าครับ
อืมคือถ้าเกิดว่าเนี่ยคือใช้เซิร์ฟเวอร์จำนวน2เท่าของปกติในช่วงระยะเวลา หนึ่งนั่นแหละช่วงเวลา deploy ถูกไหมเพื่อทำให้ลด
ใช่ครับ
response ลงแล้วถ้าเกิดว่ามันโอเคแล้วก็ตัดของเก่าทิ้งเอาไปทำอย่างอื่น แล้วก็ถ้ามันไม่โอเคก็ย้ายกลับมาของเก่าอันนี้คือ
อืม
blue green ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
อืมทีนี้ถ้าเกิดว่า infrastructure ที่มีแพ็คนี่จริงๆนี่เป็นpractice ของการทำงานเพื่อทำให้โค้ดมัน มีคุณภาพแล้วก็ deploy ได้อย่างราบรื่นนะครับinfrastructure ระดับนี้เนี่ยทาง engineering เนี่ย มันมีปัญหาอะไรกวนใจไหม
ก็โดยหลักๆแล้วครับก็จะมีอันดับแรกเลยคือเรื่อง security เพราะว่า สมมติว่าแบบ OS ที่เรารันตัวเซิร์ฟเวอร์ทั้งหลายอยู่เนี่ย มี vulnerability อะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราก็ต้อง patch ถามว่าแบบโอเค
อืม
ปกติเรา patch เซิร์ฟเวอร์3ตัว5ตัว10ตัว เราทำแป๊บเดียวก็ได้แต่พอเราต้องมานั่ง patch เซิร์ฟเวอร์ทีละ 6,000 7,000 ตัวอย่างเนี้ยเราก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้วก็มี โอกาสพลาดค่อนข้างเยอะครับ อันนี้ก็คือปัญหาหลักปัญหาหนึ่งว่าจะทำยังไงให้
ครับ
up to date ยิ่งถ้ามี day zero ออกมานี้ก็ ช่วงนั้นก็จะเหนื่อยเลยครับผม
อืม อืม
อ่ะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องด้วยความที่เรามี สเกลเราใหญ่แล้วเรามี service มากมายที่เชื่อมต่อถึงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำ integration test เขียน integration test ขึ้นมาเนี่ย มันมีโอกาสที่แบบโอเค สมมติว่าเรา depend ไป test ของเราเนี่ย depend service B C D ถ้าหนึ่งใน
อืม
service พวกนั้นน่ะเขามีปัญหาเขาเปลี่ยนอะไรสักอย่างขึ้นมาโดยไม่บอกเรา test เราก็จะพังแล้วก็จะพังกันต่อเป็นทอดๆครับ ก็จะแบบนี้ครับผม
อืม ก็คือพอมันมี complicate มันมีความซับซ้อนแล้วเราไม่ใช่เจ้าของมันอ่ะ แล้วเขาก็ manage ของเขาเองก็จะเกิดปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นถูกไหมครับแล้วไอ้เรื่องเจ้า
ใช่ครับ
vulnerability เนี่ย เรากำลังพูดถึงเซิร์ฟเวอร์ที่มันเป็นหลักพันเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้ในเซิร์ฟเวอร์แต่ละตัวเนี่ยถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็คงจะเสียเวลาไปเป็นอาทิตย์อะสำหรับการ patch อย่างเดียว alone
อืมใช่ครับ
คราวนี้ มาถึงสิ่งที่น่าสนใจนะครับไอ้การทำไอ้ continuous delivery ที่ Grab เนี่ย Grab สร้างระบบ continuous delivery ขึ้นมาเองหรือเปล่าครับหรือว่าใช้ tool อะไรมาช่วยครับ
ครับก็Grab ใช้ตัว Grab เองครับก่อนหน้านี้ก็ไม่มีCI/CD อยู่ครับ ก็คือก่อนหน้านี้ก็ยังใช้เป็น
อืม
Site Reliability Engineering อยู่ก็คือเป็นเหมือนเป็น DevOps มาช่วยในการ deploy แต่พอถึงจุดหนึ่งก็แบบโอเคเรา scale SRE ไม่ทันแล้วนะเราต้อง automate ก็เลยเริ่มการทำ CI/CD นี้ขึ้นมาซึ่ง ถามว่า ใช้ของอะไร ตอนนี้ปัจจุบันใช้ Spinnaker อยู่ครับที่เป็น tools ในการ run pipeline ของ Netflix
อืม
ก็จะเป็น เหมือนกับว่าเวลาเราใช้ Spinnaker ก็เหมือนกับว่าเรา สร้าง stage แบบ1 2 3 4 5เรียงๆกันไปหรือจะทำแยกก็ได้ว่าแบบโอเคถ้าผลจาก stage นี้เป็น true ให้ไปต่อทางนี้ถ้าผลจาก stage นี้เป็น false ให้ไปทางนี้ครับผม
อืมคือเป็น tool ที่ชื่ออะไรนะครับSpinnaker เหรอ
ใช่ครับ Spinnaker เป็น open source tool จาก
อืม
Netflix ครับ
อืมคือมันสามารถนอกเหนือจากที่ คือจริงๆคือมันทำหน้าที่เป็น continuous delivery ที่เราสามารถระบุได้ว่า step ที่หนึ่งคืออะไร step ที่สองคืออะไร step ที่สามคืออะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อืม แล้ว พอมาใช้เนี่ยผลลัพธ์มันเป็นยังไง Spinnaker นี่มันคือดีดีจัดเลยไหมหรือว่า tool พวกอื่นๆน่าอาจจะก็ยังเคยอยู่ใน พิจารณาเหมือนกัน
อ่า ก็ ในช่วงแรกๆก็เคยมีพิจารณาแบบจะใช้ third party tool อย่างเช่น GoCD หรือ Circle CI
อืม
พวกนี้อยู่เหมือนกันครับ แต่ก็ พอมาดู requirement ของทาง Grab แล้วก็มองกันว่าโอเค ใช้ Spinnaker แล้วก็สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาซ้อนอีก layer หนึ่ง แบบนี้ มันจะเข้ากับ use case ของเรามากกว่าครับผม
อืมครับ
แต่ก็ Spinnaker เองก็มีปัญหาของเขาอยู่ก็คือ หลาย ๆ อย่างของเขาหลาย ๆ อย่างของ Spinnaker เนี่ยก็ค่อนข้างเขาที่เขาค่อนข้างที่จะ strict เพราะฉะนั้นถ้าเราแบบต้องการที่จะ
อืม
diverse ออกไปแบบต้องการฟีเจอร์อะไรสักอย่างที่เราอยากได้ แต่ถ้าทาง Open Source เขาไม่ยอมทำให้ ตอนนี้เราก็จะลำบากแล้วเราก็ต้องทำหา work around ทำกันเองครับ
อืมครับก็ฟังดูน่าจะมันก็เป็นปัญหาทั่วไปแหละเพราะ Open Source เขาไม่ได้ออกแบบมาให้บริษัทเราบริษัทเดียวนี่เนาะ <laughs> พอเราอยากจะมีความต้องการอะไรบางอย่างก็ต้องไป customize มันแบบเฉพาะทางไปนะครับ
ใช่ครับแล้วเราก็ไม่ได้จ่ายตังค์เขา
อ่ะคราวนี้ <laughs> มาคุยถึงเรื่องของการ implement ดีกว่าว่าประสบการณ์ที่ implement continuous delivery ที่ Grab เนี่ย มีปัญหาหรือว่ามีอะไรที่เล่าให้ฟังเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ฟังได้ไหมครับ
ครับผมอันดับแรกเลยคือ เรื่องoptimization ครับว่า เพราะว่า ตอนที่เลือกใช้ continuous delivery เนี่ยเรา ตัดสินใจที่จะรวมทุกอย่างมาอยู่ใน repository เดียวคือ monorepo ที่มี dependency กันค่อนข้างสูง
อืม อืม
ซึ่ง ช่วงแรกๆมันจะยังไม่มีปัญหาอะไรแต่พอ dependency มันใหญ่ขึ้น service มากเข้า พอเราเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างที่อยู่ใน common library ขึ้นมา เราต้องมานั่ง run test ใหม่หมดทุก test suite ต้องนั่งสร้างแพ็กเกจใหม่หมดซึ่งก็ดึงทุกอย่างให้มันช้าลงบางทีเราเปลี่ยนเวอร์ชันของ vendor ทีเดียวนี่ทำให้ engineer ทำงานไม่ได้กันไป2วันก็เคยมีครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ resistance เพราะว่าบางที ทีมที่เป็นที่เราไป ทำ continuous delivery ให้บางทีเขามี workflow ของเขาอยู่แล้วโดยเฉพาะ workflow ด้านทาง QA และ business ที่ กระบวนการ CD ของเราเนี่ย ยังให้เขาไม่ได้เขาก็จะมี pushback กลับมาว่าเฮ้ย แบบนั้นไม่ได้นะแบบนี้ไม่ได้นะเราก็ต้องมานั่งเจรจากันว่าโอเคเรายอมให้ถึงตรงนี้ แต่หลังจากนี้คุณต้อง adapt ของคุณด้วยครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็คือปัญหาของคนนะครับ
อืม โอเคก็มีปัญหาทั้งสองส่วนนั่นแหละส่วนของที่มันเป็นเรื่องของ technical problem จัดการ dependency อะไรก็ว่าไปนะครับส่วนของการ บริหารจัดการคนที่ให้เขายอมรับไอ้ tool ระบบใหม่ต่างๆเนี่ย ใช่ว่าระบบที่ยิ่งใหญ่อย่าง Grab จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้จริงๆยิ่งคนเยอะยิ่ง ยิ่งมี resistance พวกนี้แหละเยอะเนาะเป็นธรรมดาทั่วไปของบริษัทขนาดใหญ่นะครับ น่าจะพอหอมปากหอมคอเนอะจริงๆ Spinnaker เนี่ยผมก็เพิ่งได้ยินตอนเตรียมทำสคริปต์กับ Turbo นี่แหละก็น่าจะเป็น tool ที่น่าจะไปลองทดสอบดูว่าจะเป็นยังไงเห็นได้ยินว่ามันเป็น แต่ก่อนเคยเชิญแขก มาท่านหนึ่งเข้ามาคุยเล่าให้ฟังเรื่อง Terraform มันอันนั้นมันเป็น concept platform as a code ถูกไหมเขียนแพลตฟอร์มก็ spin แพลตฟอร์มขึ้นมาได้เลยไอ้ Spinnaker นี่เข้าใจว่ามันเป็นเหมือนไปอ่านมาคร่าวๆมันเป็น pipeline as a code ใช่ไหมอันนี้ เทอร์โบพอจะขยายความเพิ่มเติมอีกสักนิดได้ไหมไอ้ Spinnaker เนี่ยครับ
ครับก็คือตัว Spinnaker เนี่ย ตัว pipeline ที่เรา define ไว้ใน Spinnaker จริงๆแล้วมันอยู่ในรูปของไฟล์ JSON ซึ่งก็ ที่ว่าไงดีก็เป็นเหมือนกับว่าตัว pipeline ตัวนึงก็จะเป็นไฟล์ JSON ยาวนะยาวประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บรรทัดนะครับแล้ว เวลาเราต้องการแก้ไขอะไรก็ขึ้นมาแล้วก็แก้ไขในตัวไฟล์ JSON นั้นได้
อืม
ทางทีมเห็นว่าโอเค เราก็ไม่อยากแก้ไขไฟล์ทีละ 12,000 บรรทัด เราก็เลยสร้าง library เพิ่มขึ้นมาด้วยว่าโอเค แทนที่อย่างนั้นเราก็ใช้หลักการของ JavaScript ที่แบบโอเคเรา include สร้างโมดูลขึ้นมาแล้วมาประกอบกันเป็น pipeline ครับผม
อืม อืม
ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับ
โอเค
pipeline as code
Pipeline as a code แล้วก็บริหารจัดการทำเป็นโมดูลได้ทำให้ความซับซ้อนของมันก็ค่อยๆลดลงไปเพราะว่าเราจะบริหารจัดการโครงสร้างที่ดีขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ความดีของ pipeline as code อีกอย่างก็คือเรามี revision เพราะเวลาเรา commit code เข้าไปเราก็จะเห็นว่าโอเค
อืม
ใครแก้อะไรบ้าง เราจะได้ ชี้ตัวชี้ปัญหาถูกว่าโอเค มันเกิดมาจากตรงนี้นะ ถ้ามีปัญหาครับผม
อืมครับโอ้ฟังดูเป็น concept ที่น่าสนใจเป็นเครื่องมือที่น่าสนใจแล้วก็ บริษัทขนาด ใหญ่ขนาด Grab เนี่ยก็ adopt ใช้แล้วก็น่าจะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่น่า ท่านผู้ฟังน่าจะลองมาสนใจดูก็ได้ถ้าจะเริ่มต้น implement นะครับ น่าจะพอเข้าใจได้แล้วว่า Continuous Delivery ที่ Grab ทำอย่างไรนะครับถ้าก่อนจากการ เทอร์โบมีอะไรอยากฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
ก็มีครับหลักๆเลยก็คือ put the right tool to the right job ครับ ก็คือ ที่พูดมาเนี่ยว่าโอเคมีสร้างCI/CD มากมายมหาศาลเนี่ย เพราะว่าสเกลขององค์กร เป็นองค์กรที่สเกลค่อนข้างใหญ่ มี engineer อยู่หลักพันคน แต่ถ้าแบบในบริษัทที่มีขนาดอื่นๆแบบขนาดเล็กๆขนาดกลางๆอย่างเงี้ย ก็ เลือก tool กันดีๆ อย่า over engineer ครับ
จริงๆปัญหาคลาสสิกเลย Over Engineer คิดว่าคนนู้นคนนี้ใช้ tool ตัวนี้แล้วดีก็ใช้ตามปรากฏว่ามันไม่เหมือนกันเนาะกลายเป็นเราก็จะเสียเวลาไปกับ
ใช่ครับ
tool บางอย่างที่ไม่เหมาะกับเรานะครับ
ครับ
โอเคน่าจะ ครบถ้วนสำหรับเรื่องของ Continuous Delivery นะครับแล้วก็ขอบคุณเทอร์โบนะครับที่สละเวลามาให้ความรู้ในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
TechMondayPodcast Presented by
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้ มั่นใจกว่า